ฉันจะไม่ใช่อีลำนำคนเดิมที่ใครจะมาเหยียบหัวฉันได้อีกแล้ว
คุณอาเป็นคนทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ย
ต่อให้เธอแย่งความรักไปจากฉันแต่ฉันก็ยังได้ความรักจากทุกคนอยู่ดี
พี่ต้องไม่ปิดโอกาสผมหรือปิดโอกาสตัวเองเพราะอดีตที่ผ่านมาได้ไหม
ฉันจะทำให้เธอรู้ว่าถ้าฉันอยากจะเหยียบเธอจริงๆฉันทำได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ
อะไรที่มันเป็นของกูมันก็ต้องเป็นของกู
พิง
คุณอารักน้ำพิงส่วนน้ำพิงก็รักคุณอาคุณคิดว่าน้ำพิงอ่ะ จะเลวไม่เป็นเหรอ
น้ำ
ดำจะทำทุกอย่างเพื่อถีบตัวเองขึ้นไปเหยียบหัวทุกคน คุณอารอดูลำได้เลย